ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่จิ๊บเกมเมอร์นะครับวันนี้เรามาในเกมที่ชื่อว่า Maneater นะฮะ Maneater คือเกมที่เกี่ยวกับปลาฉลามนะครับเป็นเรื่องราวของฉลามแล้วเราก็สวมบทบาทเป็นปลาฉลามนะครับวันนี้จะมากินคนนะฮะ ก็เดี๋ยว จะเป็นเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับผมโอเคเรามาเริ่มเล่นด้วยกันเลย โอเคครับ เริ่มเล่นใหม่นะครับ ปัง เอาละครับ วันนี้เรื่องราวอาจจะดูเด็ดเผ็ดมันนิดนึงนะฮะแต่ว่า มันก็จะเป็นเรื่องราวของปลาฉลามนะครับ ที่น่ากลัวมากนะครับเพราะว่า ฉลามตัวนี้มันมีเรื่องราวครับไม่อยากจะเล่าครับสตอรี่มันยืดยาวมากนะครับแต่ว่าดูความโหดเหี้ยมมันครับ ที่หน้าของมันครับเหมือนโดนอะไรสักอย่างนะครับ นั่นแหละครับน้องๆ
Meanwhile, aboard the Cajun Queen,
เนอะ ท่าเรือครับ จับมาได้แล้
Pierre LeBlanc, known by his fellow anglers as Scaly Pete.
ว ฉันเองกัปตันควีน
Steady hunting sharks.
สวัสดีทุกคน
I hunt sharks.
วัน นี้วันสบายจริงๆเป็น
It's in the blood. There was somebody better at this, you'd be following them, yeah?
ยังไงทุกคน จับได้อีกแล้ว
Well, people
ปลา ฉลาม
got a lot of wrong ideas about sharks.
ทุกคนบอกว่า ปลาฉลามเนี่ย
Scientists say we gotta coexist. Now, how you gonna coexist with a shark?
มันน่าสงสาร มันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันนี่ แหละ
Shark just wanna do one thing.
รู้ว่าปลา ฉลามอ่ะ
That's kill you,
มัน จะฆ่าพวกคุณ
eat you, and
มันจะแดกพวกคุณ
you out. What I do,
แล้วเราจะทำ ยังไงกับมันล่ะ
I consider a sacred honor. Kill 'em all if I could.
เราก็ต้องฆ่ามันซะ
Too bad ain't but 24 hours to a day.
นั่นแหละ เจอปลาฉลามครับเจอปลาฉลามครับ
Shark can be identified by rusty harpoon embedded in flank.
เจอปลาฉลามครับ โอเคเดี๋ยวฉันจะ ไปจัดการมันไปเร็วดิไปเร็วขับเรือไปเลย
Got out of my way. Got a job.
เอาละครับ กัปตันแห่งเรือควีน จะไปล่าฉลามแล้ว และแล้ว อ้อตัวฉันนี่เอง ฉันก็ต้องว่าย น้ำออกไปนะ
This is an adult bull shark. Fast, fierce, and armed quite literally to the teeth, she has little to fear here in the Gulf.
ฉันเป็น ปลาฉลาม ตัวเมีย โอเค ไหนลองว่ายน้ำไปสิ
The muscular marvel confidently moves through its watery world.
ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ เลย กดค้างไว้นะครับ จะเป็นการกัดนะครับ แล้วก็กดค้าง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 ก็จะเป็นการกัดซ้ำเข้าไปครับ ซ้ำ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 
The predator's 350 fearsome teeth are put on full display.
กัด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  นี่ครับ ปลาฉลามอย่างเราโหดครับโหด การใช้หางฟาดครับ โอเค ใช้หางฟาด มา อยู่ไหนเอ่ย พวกปลาพวกนี้ เดี๋ยวจะเอาหางฟาดให้เละไปเลย ฟาดหางจระเข้ เอ้ยไม่ใช่จระเข้ ฟาดหางปลาฉลาม นี่แน่ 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 นี่แน
Exhibiting behavior more common to a thresher shark,
่ นี่แน่ กัด
this bull makes creative use of her powerful tail.
โอเคครับ เราต้องมุ่งหน้าไปยัง ตรงนี้ใช้หัวชน ขออีกทีนึง หัวของพี่ นี่เขาพี่หัวฉลามแข็ง เอา ฉลามหัวแข็งหมดพวก นี่แน่ เอาละครับ โอ้ เราออกสู่โลกภายนอกแล้ว ว้าว นี่มัน โลกภายนอกอันสวยงามนี่เอง โอเคครับ เราให้ว่ายขึ้นไปบนผิวน้ำนะครับ นี่ ครับ
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild
โช ว์ครีบปลา ฉลามนะ ฮะนี่ฮะ โอเคแล้วก็กดตัว
and untamed domain.
C การดำลงไปอีกครั้งหนึ่ง กด R คือการใช้โซน่าครับ สแกนครับ สแกน อ๋อ เห็นแล้ว ขึ้นโซน่าครับ อันนั้นมันคนนี่นะ กด spacebar คือกระโดดฮะ ไอ โชว์กัด
The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca, cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show.
คน โชว์กัดคน ห นึ่งศพฮะ กระโดด กระโดดเราห่างฟาดดึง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  โอ้โห กระโดดได้3ชั้นนะฮะ โอเคครับ กดตัว C คือการ ดำลงไปในน้ำครับ
The big fish plunges to the ocean below.
กด speed ด้วยการกด shift
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
มนุษย์แม่เราอยากกินจริงๆเลย แต่ว่าเราต้องฝึก โอเคครับ กด shift ตอนที่อยู่เหนือน้ำนะครับ จะเป็นการพุ่ง เอา เฮ้ย เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว ผมดำก่อนแล้วกันครับ อันตรายฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนชายหาดโชว์ เขาก็บอกให้ขึ้นในโชว์ ชายหาดไปโชว์ครับ นี่ฮะ
A breaching shark is a rare and calorie-intensive spectacle.
นี่ไอ้พวกนี้ไม่กลัวปลาฉลามเลยเหรอวะเนี่ย ฮะ ขอขึ้นโชว์อีกรอบนึงโอเคครับ ทีนี้ดำลงไป เอาละ กดค้างแล้วก็กด หาเป้าหมายก่อนครับ หาเป้าหมายก่อนครับ กัดแล้วก็หางฟาดกัดแล้วก็หางฟาดครับ เอาเป้าหมายไปไหนหมดวันนี้ แมวน้ำครับโจมตีแมวน้ำหางฟาด นี่แหละ ตายฮะ นี่แน่เละฮะ เอา
The shark hears the faint, distant sound of a dinner gong.
อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย กระโดดเอา แม่เป้าหมายเราหายไปหมดไหนหมดครับเนี่ย ฝูงปลาครับ นี่แน่เอ้า แบบที่แบบกัดแล้วไม่ตายทีเดียวอะ มีไหมเนี่ยกัดแล้วไม่ตายทีเดียวมีไหมตัวอะไรอ๋อนี่ไงตัวคิงใหญ่ คิงแมคคาเรลคิงแมคคาเรลหางฟาด หางฟาดฮะนี่ฮะ นี่หางฟาดนะฮะ กด L สำหรับการดู quest ครับ ให้เรา ขึ้นไปฆ่า นะครับ ขึ้นไปฆ่านะ คนที่มา beach ครับ มาชายหาดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะไปฆ่าให้หมดเลยครับ มันอยู่ที่ไหนกันหมดเนาะ เดี๋ยวฉันจะกัดคอไอ้พวกนี้ให้หมด ในชายหาดวะเนี่ย ขอ speed ไปหน่อยไอ้พวกนี้มันไม่กลัวปลาฉลามมันนึกว่าข้าเป็นปลาบึก เดี๋ยวรู้เรื่อง มนุษย์ หอมหวานจริงๆฮึบ กูจะขึ้นมันไปแดกมึงบนชายหาดไอ้เวนนี่นะ นี่นะ นี่นะขึ้นไปแดกพวกมึงบนชายหาด คอยดูนะ นี่นะขึ้นไปแดกพวกมึงบน ชายหาด
Contrary to urban legend, the bull shark cannot live out of water for hours at a time.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหายใจไม่ ออก อ๋อโอ้ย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  โอ้ยหายใจไม่ออกครับอ๋อเราต้องหายใจด้วยนะครับ ไม่ได้ครับนี่แน่ไอ้แมวน้ำเวน แดกแดกครับ เฮ้ยมีคนจะมาล่าแล้ววะครับ อีก400 เมตร มา พวกเองเหรอจะมาล่าฉันนะ ฉันกำลังจะไปหาพวกเองแล้วคอยดูนะ อ๋อไอ้พวกนี้มันขับเจ็ตสกี เดี๋ยวเองรู้เรื่องไอ้พวกเนี้ย จะกัดให้หัวขาดมันเลย ชอบมาขับเจ็ตสกีในหน้าน้ำของบ้าน ของกูมึงตายซะตายซะไม่นะไม่นะไม่นะกัด อ๋อกด L โอเคเดี๋ยวฉันจะกินคนที่อยู่บนเรือให้หมดคอยดูนะ ไอ้พวกนี้ใช่ไหม นั่งเรือยูนิคอร์นเดี๋ยวดำน้ำครับไปโผล่ที่ข้างใต้มันดีกว่าครับ ไอ้เวนมึงตายซะนี่นะไอ้
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals,
พวกเวน กัดคอมันกัดคอ มัน กัดคอ
less discussed is their propensity to feed on fear.
ไหนอี กวะเนี่ย 10ตัวอยู่ไหนอีกไอ้พวกนี้ อยู่ที่บ้านไม่ชอบมาเล่นน้ำทะเลเหรอกระโดดกัดคอให้เละไปเลยนี่นะ มีอีกใช่ไหม ไอ้นี่ยังไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำตายซะกัดคอขาด มีอีกไหม5ตัวละไอ้พวกนี้โอ้โห มึงชิลมากนะมึงว่ายน้ำชิลมากนะ อ้อมไปข้างหลังแล้วก็ กัดทะลุหัวมันเลยนี่นะ ไอ้เวน โอ้โห ไอ้พวกยูนิคอร์นไอ้พวกยูนิคอร์นเริ่มยางนี่นะกัดคอมันให้ขาดให้หมด พวกมึงยังไม่ตายใช่ไหมไอ้อ้วน
Boat attacks often occur unexpectedly and without any apparent provocation.
มึงก็ ตัวดีเลยไอ้อ้วน นี่นะ
It must be emphasized that this sort of targeted violence is quite unusual for a shark.
นี่โอ้โหขัดโชว์กัดโชว์ กัดโชว์เลยนี่นะไอ้อ้วน อ้วนนี่อีกคนนึง
That shark needs a good whack on their nose.
เฮ้ย
Go get him, champ.
เฮ้ยมีคนมาว่ะ ฮึบ อ๋อให้กด ในการโจมตีครับตอนนี้มีเรือเข้ามาโจมตีเราครับ ก็ได้ไอ้พวกนี้ แก กด Q กับกด E ในการหลบ กด F ในการโฟกัส พวกเอง
How you doing there, shark?
นี่นะนี่นะ ไอ้พวกเวน นี่นะไอ้พวกนี้นักล่าเหรอ hunter มึงอะนี่นะ กัดคอขาด โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้พวกนี้ นี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเราต้อง ลงที่ต่ำครับ โอ้ยเราโฟกัสนี่นะเรือมัน เรือมึงเหรอ ไอ้พวกเวนนี่นะโอ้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 นี่นะ ต้องหลบไปด้วยนะครับน้องๆนี่ฮะ นี่ฮะโจมตีเรือมันโจมตีเครื่องเรือมัน นี่นะเอาละมันลงเรือมาแล้วไอ้พวกเวนนี่พวกมึง ตายซะ พวกมึงตายไอ้พวก hunter มึงตัวดีเลยนี่แน่กัดละลากไปกินในน้ำไม่ใช่ตัวอะไรวะเนี่ย
Putting up a fight for sure.
หลบก่อนหลบหลบหลบมึงตัวดีเลยไอ้เวน เอ๊บไม่นะ เอ๊บโอ้ยเดี๋ยว แม่หลบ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  โจมตีเรือมัน โจมตีเรือมัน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  โจมตีเรือมัน ไอ้เวนนี่นะนี่นะโอ้โห ดำลงไปใต้น้ำโจมตีเรือมันเอาให้ล่มเอาให้ล่ม โจมตีเรือมัน โอ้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 ไอ้นะ นี่นะกัดสกู เอาตรงเครื่องเรือมันนี่แหละเอาตรงเครื่องเรือมันนี่แหละเอาตรงเครื่องเรือมันนี่แหละเอาเครื่องเรือให้มันแหลก โอ้ยโอ้ยเอาละสองลำละเรียบร้อย ไอ้พวกนี้มันต้องโดนฉันกัดคอไอ้ hunter พวกเองโอ้ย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  นี่แน่ hunter เหรอ นี่แน่กัดมันให้หมดเอาเรือลำที่สาม ลำที่สามลำที่สาม โอ้โห ยากมากครับยากมากยากมาก นี่แน่ นี่แน่เข้าท้ายเรือมันเข้าท้ายเรือมันโจมตีตรงท้ายเรือมัน โจมตีตรงท้ายเรือมัน เข้าตรงท้ายเรือมัน นี่นะ เอาละนี่แหละกัดคอมัน เอาละหมุนตัวไอเรือลำนี้ใช่ไหม ไอเรือลำนี้ใช่ไหม
Catch me this shark myself.
ปึ๊บโอ้โหนี่เราฉลาม เฮ้ย
Ho ho!
อ๋อไอ้กัปตัน
Look at them teeth! Ooh, she gonna make quite a metal beast.
กัปตันสแก รี่พีทมาแล้วเอ็งกับฉันจะได้เจอกันสักทีนะคราวนี้
Got us some dinner coming, boys.
มา เฮ้ยโอ้โห เอาโอ้ยมันยิงเราครับล่วงเลยฮะ สแกรี่
Let's get her up on deck, huh?
สแกรี่มันจัดการเราครับ มันจับเราได้ครับโอ้ my god ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันโดนจับสแกรี่พีทนักฆ่าฉลามผู้น่ากลัวครับจับเราได้แล้วครับตอนนี้เราจะทำยังไงฮะ โอ้ย โอ้ ย
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
<laughs> เวลา 10 นาฬิกา ฉันจับแกได้แล้วไอ้ปลาฉลามหน้าโง่ เป็นไงล่ะ
Yeah,
ปืนฉมวกของฉัน
it's my daddy's iron, all right.
วันนี้วันตายของแก ไอ้ฉลามหน้าโง่
This ain't the shark.
เตรียมตัว ตายสักที
Not the one I was looking for.
นะ
How do you know?
How I know?
<laughs> เดี๋ยวฉันจะ จัดการให้ดู
Not big enough.
คอย ดูนะไอ้พวกเวร
This look like a mega to you?
นี่แน่ฉลามเวร หวานไส้มันออกมา ไอ้พวกนี้มันกินคน โอ้
Oh, well, look here.
โห มาดูนี่ดิ น่า รักจริงๆเลย
She's on for me.
โอ้ มีลูกปลาฉลามด้วยเว้ยน่ารักจริงๆ
Hello! <laughs> How your mama and them?
เล ย แม่แกจะตายอยู่แล้วนี่แน่
Whoa,
ฟันคอ แม่งเลยเป็นไง
why'd you do that? So I can identify.
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
Next time I see her,
แก
and I spear her.
<laughs> สมน้ำหน้าไอ้ปลาฉลาม โอ้ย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 ไอ้ปลาฉลามเวนโอ้ยโอ้ยมันกัดมือฉันโอ้
The tiny pup responds with an instinct for survival.
ยมันกัดมือฉัน อ๋อ อ๋ออ๋อปิดกล้องไปแล้วปิดกล้องไปก่อนไอ้บ้าเอ้ย นี่แน่ฉันล้างแค้นให้แม่ฉันแล้ว เอาล่ะครับเรื่องราวมันก็เริ่มตรงจุดนี้ครับผม ฉันจะล้างแค้นให้แม่ฉัน ไอ้สแกรี่พีทเนี่ยไอ้ตัวดีเลยฮะ ดูฮะ ฉันจะแก้แค้นแกจำไว้นะ ตัวดีเลย แล้วลูกน้องของมัน ไอ้ไคเบเลบองอะไรของมันเนี่ย กูจะแดกให้หมดเลยไอ้พวกเวนเนี่ยไอ้สองตัวไอ้ตัวทรมานสัตว์ โดยเฉพาะไอ้กัปตันเรือนที่ฆ่าแม่ของฉัน แกละไอ้ตัวดีเลยล่ะ ฉันจะกินให้หมดเลยเพื่อเป็นการแก้แค้น เฮ้ย คิดแล้วก็แค้นฮะ นี่นะมือล่วงลงมาฮะ อ๊บอึ๊บโอ้ยเราถูกโยนลงมาฮะ แดกมือมันแก้แค้นก่อนไอ้เวน
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh,
นี่นะ โอเค โอเค
it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
โอ เค จัมบา ลาย่าครับ โอเคครับ ก็ โอเคครับพี่จิ๊บก็ขอว่ายน้ำแป๊บนึงนะปึ๊บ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  โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับฉากเริ่มต้นของเกมนะครับที่ ตัวของเรานะครับเป็นรูปของแม่ปลาฉลามนะครับที่ถูกไอ้กัปตัน ไอ้กัปตันนะครับมันคว้านท้องออกมานะครับเราก็เลยจะมาแก้แค้นมันนะครับ ครับเราจะมาแก้แค้นมันนะครับเพื่อจะล้างแค้นให้แม่ของเรานะครับเรื่องราวมันก็จะมี การพลิกผันไปเรื่อยๆแล้วก็การอัปเกรดเลเวลของเราให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ ยังไงเราเอาประมาณนี้ก่อนครับเพราะเรื่องราวมันจะน่าติดตามค้นหาไปมากกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเราต้องอัปเกรดตัวเองให้เป็นปลาฉลามที่ น่ากลัวที่สุดในน่านน้ำแห่งนี้คอยดูนะฉันจะแก้แค้นแกไอ้กัปตัน วันนี้ฉันไปแค่นี้ก่อนแหละ แล้วมาพบกันในคลิปหน้านะฮะ วันนี้ พี่จิ๊บเกมเมอร์กับน้องฉลามต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีนะครับน้องๆบ๊ายบายครับ พี่ฉลามสวัสดีน้องๆหน่อย โอเคบ๊ายบายครับ